เจิดจ้าเธอจัดรายการนี้เธอไม่ได้โฆษณาสินค้าเลยนะ เธอเว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลย <laughs> เธอจะขายได้ไหมเลยเนี่ย บีจีเอ็มซอฟเจลบำรุงสายตาเธอนี่ ก็แล้วแต่ครับคุณผู้ฟังครับบางเรื่องที่เว้าสาระหลายประโยชน์หลาย ญาติพี่น้องเครียดครับเอ็ดงานเมื่อยๆเนาะ รู้ว่าคุณผู้ฟังเอ็ดงานเมื่อยๆผมก็ไม่อยากจะเว้าปานใดดอก <laughs> ประโยชน์ของ บี จี เอ็ม Soft Gel ก็คือบำรุงสายตานั่นแหละนะครับใครที่ตาฝ้าตาฟางตามัวตาเป็นต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกต้อหินนะครับ ถ้าอยากจะกินก็ขอให้ได้กินกันแล้วกันครับพี่น้องครับบ่อยากกินก็ขอให้ได้กินครับบำรุงสายตาไว้นะครับเนาะ ก็บ่อยากเว้าหลายเลยพี่น้องเลยเว้าไปทั่วทิศทั่วแดนเลยจมเพื่อสุขภาพ <laughs> วาซี่ก็ฝากไว้นำกันแล้วกันครับพี่น้องครับสนใจก็โทรมาครับผมจะไปส่งให้ นัดเวลาได้นะครับแต่ว่าจะดึกหลายเลยล่ะ ดึกหลายก็บ่ได้ระย่านผีหลอกบ่ไปครับกลางคืนเดี๋ยวนี้บ่ไปแล้วนะครับ <laughs> ไปส่งยามมื้อเช้าเอานะครับ นะยามมื้อเช้ายามมื้อบ่าย ก็โทรนัดเวลาได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมติดหลายส่งหลายมองผมก็อาจสิเอื้อนเลื่อนเวลานะครับคุณฟังครับไปเท่าเดียวเลยแบบนี้นะบ่ต้องไปโค้งไปโค้งมากับไปกลับมา ไกลสุดครับแต่ก่อนไปพุ่นวัดมหาวงศ์พุ่นนะฮะทางสำโรงพุ่นมีมหาวงศ์เหนือมหาวงศ์ใต้ไปทางพุ่นได้ ปนี้แล่นมาพี่อีกบัดนี้ วัดนิยมยาตรา <laughs> ไปบางวัว นะครับ บางสมัครพุ่นนะ โอ้ยบางทีพี่ห้องจากห้องไห้ฟาร์มจระเข้พุ่น <laughs> แต่ก่อนก็ได้เนาะเอาทุกมื้อนี้สักมันไกลหลายก็ส่งเคอรี่นะครับส่งไปรษณีย์ไปให้นะพี่น้องเอ้ยนะครับแต่ก่อนส่งไปรษณีย์จะเป็นพ่อกองงอเนาะบ่ได้มีเก็บเงินปลายทางคือสมัยซุมื้อนี้ครับ ก็ส่งไปต่างจังหวัดก็เพิ่นก็สิเป็นพ่อกงไปรับที่ไปรษณีย์แล้วก็จ่ายเงินที่ไปรษณีย์ครับซุมื้อนี้จ่ายเงินหน้าบ้านเลยพี่น้องครับนะเก็บเงินปลายทางเลยสบายเอิกสบายใจได้ นะ เอาเว้าภาษาอย่างบัดนี้สกลนครแล้วบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ดีเจผู้ทุกข์ผู้ยากเนาะไอ้เจิดจ้าเจ้าเป็นดีเจก็ได้ มามาขายลอตเตอรี่กับน้องนี่ มาขายลอตเตอรี่กับน้องนี่เนาะ น้องสิหาเลี้ยงดอก <laughs> น้องเป็นสาวธนาคาร ขายอยู่ข้างธนาคารดอกบ่ได้มีตำแหน่งหยังดอกขายลอตเตอรี่อยู่ว่าซั่น <laughs> เอาโชคหมานโชคหมานครับนะฮะขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ มีคุณลุงคนนึงขายบ่เบิดว่าซั่นเราก็ได้ นะฮะ ขายลอตเตอรี่บ่เบิดลุงคนนี้ก็คือแต่ก่อนเอ็ดเอ็ดสวนยางครับนะฮะ เอ็ดสวนยางแล้วก็เอ็ดไร่เอ็ดนานำ บัดนี้พัฒนาแรงบัดนี้ ไปจูด ไปจูดเฟืองจูดฟางตามทุ่งไร่ทุ่งนา ไฟไหม้ครับทีนี้ไหม้แล้วไหม้แล้วล่ามเอาไปอยู่ครับเขาสวนยางเขาครับไหม้สวนยางเขา โอ้ เสียเงินเว้าความกันแล้วหมดไป สามสี่ แสนพู้นเลยครับ นะฮะ โอ้หาเงินใช้หนี้ก่อนบัดนี้นะครับผ่อนผ่อนจ่ายกันแล้วกันบ่มีเงินว่าซั่นนะ ก็เลยมาขายลอตเตอรี่นี่แหละครับ นะขายลอตเตอรี่ บัดนี้ก็ขายลอตเตอรี่ขายบ่ดีครับขายบ่เบิด นะเหลือไว้หลายอยู่เด้ คนอื่นเขาก็ขายหมดลุงขายไม่ขายบ่เบิดครับ ก็จำใจแล้วเนาะ บัดนี้บัด ถูกลอตเตอรี่ครับบัดนี้รางวัลที่หนึ่งออกแล้วเนาะถูกลอตเตอรี่ครับ ได้เงินอยู่ สิบแปดล้าน นะครับ โอ้ทุกขลาภลุงว่าสบายเลยนะครับ บัดนี้ซื้อของสวนยางครับพุ่น <laughs> มีเงินใช้หนี้แล้วมีเงินซื้อของสวนยางครับพุ่นนะครับแต่ลุงก็ยังมาขายลอตเตอรี่คือเก่านะครับ คุณป้าบอกให้ฟังดอกอันนี้ นะครับ คนสิดวงดีเนาะบางทีบางทีก็ ดวงบ่ดีก่อนได้ ดวงบ่ดีแล้วก็ดวงดีครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ดวงบ่ดีนะครับสักวันก็ต้องดวงดีคือกันครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันครับเนาะณโรงงานผลิตกางเกงใน นะครับที่มีคนจำนวนมากเลยครับมีพนักงานหลายหรือโรงงานผลิตนะครับกางเกงใน นะครับ ไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไมกางเกงในในโรงงานที่ผลิตนั้น นะครับ ผลิตเป็นรายวันนะ หายไปเป็นจำนวนมากครับ จึงต้องตรวจ กันทุกเย็นเลยก่อนจะเลิกงานกลับบ้านเนี่ย นะครับก็พบว่าพนักงานทุกคนครับใส่กางเกงใน คนละตัวเป็นปกติ เนาะ เออ กางเกงในมันหายไปไหนอะผลิตวันหนึ่งตั้งเยอะ นะครับ พนักงานก็ไม่ได้ขโมยนี่ เขาก็ใส่กางเกงในกันมาทำงานทุกวัน ตรวจทุกวันก่อนที่เขาจะกลับบ้าน เอ๊ะ แล้วทีนี้ก็ จนพี่ นะฮะ ผู้จัดการ ก็คิดได้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนวิธีดีกว่า นะครับเปลี่ยนวิธีค้นใหม่ แทนที่จะตรวจค้นตอนเลิกงานครับก็เปลี่ยนวิธีใหม่ ให้เปลี่ยนเป็นตรวจค้นก่อนจะเข้าทำงานนะครับ นะ ก่อนจะเข้าทำงานตอนเช้ามานี่ต้องตรวจค้นแล้วครับ ปรากฏว่า ไม่มีใคร สักคนเลยนะครับที่ นุ่งกางเกงในมาทำงานครับไม่มีใส่ไม่มีใครใส่กางเกงในมาทำงานเลยครับ <laughs> เปลี่ยนวิธีใหม่ก็เจอจริงๆนะครับ <laughs> บางครั้งมันต้องใช้เวลาครับ เนาะ บางครั้งมันต้องใช้เวลาทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา บี จี เอ็ม ซอฟเจล ก็เหมือนกันครับไม่ใช่กินปุ๊บปั๊บจะเห็นผลเลยนะครับบางครั้งมันต้องใช้เวลานะครับ กางเกงในก็เหมือนกันครับที่มันหายไปเนี่ยบางครั้งต้องใช้เวลากว่าจะ ค้นเจอเนี่ยนะ ตรวจค้นตอนเลิกงานเนี่ยโอ้โห ทุกคนก็ใส่กางเกงในมาทำงาน ก็เปลี่ยนวิธีครับตรวจค้นตอน จะเข้างานดีกว่าตอนเช้าเลยนะปรากฏว่า ไม่มีใครใส่กางเกงในมาทำงานเลย <laughs> เอานะครับขำขันเลยพี่น้องเด้ออย่าคิดอย่างไรนะครับฟังเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานนะครับเพื่อเพิ่มเติมเสริมปัญญาครับมาฟังเพลงอีกสักสองผลงานเพลงเพราะๆดีไหมครับคุณฟังครับเปิดเพลงเร็วๆเนี่ยเจิดจ้านะครับ ป้าอยากฟังเพลง <laughs> จัดไปครับป้าครับ